Inkdrop Games คำเตือนนะเกมนี้มีเสียงดัง มีภาพแฟลชแล้วก็อะไรก็ตามสักอย่างหนึ่ง จริงๆแล้วถ้าเป็นเสียงดังอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าคลิปเรานี่ก็เสียงดังแม่งทุกคลิปเลยมั้งเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้เราอยู่ในเกม Death Crystal นะครับผม ก็ไม่ได้เล่นเกมคนเดียวมานานแล้วก็มาลองกันดีกว่า Silent Breathing ลมหายใจที่เงียบสงัด คำใบ้คือเอ่ออย่าแพนิคเมื่อกี้กูอ่านทันอยู่สองคำคำแม่ง
This isn't what I wanted.
โอ้ย อันนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ
Now I have to deal with this.
อะ ตอนนี้ฉันจะต้องมาเจออะไรที่เชี่ยเขาบอกให้เราตั้งใจฟังนะครับ กด F เพื่อกั้นหายใจนะ เชี่ย เฮ้ย สัตว์ อะไรวะ เราต้องตั้งใจฟังครับ แล้วก็ฟังเสียงเอา เราต้องเก็บอีกสิบห้าอันนะ แล้วเหมือนยิ่งเก็บมันจะยิ่งมืดนะครับ สงสัยคลิปนี้ดูท่าทางแล้ว น่าจะต้องเงียบกันเยอะหน่อยนะฮะ โอ้ยแม่งเลือดสาดโอ้ย โอ้ย เข็มไปทางนู้นนะครับผม เรามีฝั่งนี้ให้เก็บด้วย เหลืออีกแปดชิ้นนะ จริงๆเกมมันมันค่อนข้างไวมากเลยเนี่ย เพราะว่ามาถึงมันก็บอกเลยให้กดกั้นหายใจนะครับ แล้วผีก็มาเลย ไม่มีเวลาได้อธิบายอะไรเลย เกมนี้ มันจะสั้นหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เฮียตกใจแม่ง เราต้องฟังเสียงมาดีๆนะฮะ เชี่ย อุ้ย มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เฮ้ยเราเหลือกี่ชิ้นแล้ววะ เหลือหนึ่งชิ้นนะครับ เก็บคริสตัลมาทุกชิ้นแล้ว กลับไปที่ลิฟต์ follow the melody โอเค โอ้เกม โอ้ Deep Sleep Bed Silent Breathing
I hope this doesn't take too long.
ฉันบอกว่านี่มันคงจะไม่ใช้เวลานานไปเกินไปเท่าไหร่ แต่ว่าฝันร้ายยังไม่จบลงนะครับ แสดงว่ามีด่านอื่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไอ้เหี้ย อ้าว เอาหมดแล้วเหรอ <laughs> อ๋อ ไอ้เชี่ย มันมีอีกเจ็ดเคมันมีเยอะเลยนะครับ โอเคเรามา ต่อกันอีกสักด่านแล้วกัน เพราะว่า มันค่อนข้างสั้น กล่องเนี่ย อ้าวเฮียกูยังอ่านไม่เสร็จเลยนะครับพี่ซอเอ่อ มันง่ายๆ คล้ายๆกับเล่นซ่อนแอบ แต่ก็อย่าทำไปเล่นกับมัน กด C เพื่อย่อง
Okay, let's do this.
มันบอกให้เล่นซ่อนแอบนะครับ ตานี้ วิ่งได้ไหมวะ วิ่งได้ด้วยไอ้เหี้ยแล้วไง อ้าไอ้เหี้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ เหี้ยมันอยู่ทางนู้น เฮ้ยมันมาดิ เหี้ย เฮ้ย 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 เชี่ยนี่แม่งน่ากลัวกว่าด่านเมื่อกี้นะฮะ เฮ้ยแม่งมาหรือเปล่า เฮ้ยแม่งมา ต้องฟังเสียงนะครับแม่ง โอเคโอเคโอเค เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย ไม่ไม่เห็นเรานะฮะ เหลือเยอะจังวะ แม่ง Death Crystal นะครับเกม เป็นของจริงนะ เล่นกับเพื่อนไม่ได้ด้วยเกมเพี้ยเนี่ย เจ็ดเม็ดแล้วนะครับ โอเค นิดเดียวนะฮะ อุ้ย เฮ้ย มึงจะมาจากทางไหนวะ เฮียเอาสักทาง เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย วิ่งไอ้เหี้ย ออกไปครับ let's go ครับผม เอากู กูทำไงดีกูวิ่งครับ วิ่งแล้วโอ้โห เฮ้ยหลบบ้าน เกมแม่งหลอนชิบหายเลยเหี้ย เกมแม่งโคตรหลอนเลยเหี้ย อะไร เดี๋ยวกูได้ต่อนะ พอเลยครับผมพอเลย เอาไว้ อีกนานๆเลยอะว่า อีกนานเลยกว่าจะมาเล่นนะครับแม่งน่ากลัวอยู่นะเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคสำหรับวันนี้ Death Crystals ผมว่า เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดว่ามีคนอยากดูเยอะก็เดี๋ยวอาจจะมาทำต่อให้นะครับอาจจะทำใจมาทำต่อให้แต่ว่า ตอนนี้ขอพักก่อนแล้วกันถือว่าเราผ่านมาได้ด่านหนึ่งแล้วนะ ไอ้เหี้ยด่านด่านนี้แม่งผีแม่งน่ากลัวนะครับแม่งวิ่งเร็วแล้วก็ มันมันต้องซ่อนยังไงก็ไม่รู้นะพี่เหมือนกล่องเนี่ย hitbox มันจะใหญ่กว่าตัวกล่องด้วย ไม่ใช่ว่าแบบ นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันไป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม